ชีวิตต่างแดนเนยเบเนดิกไปสวนผักเหมือนเดิมเพื่อนๆเดินถอยหน้าถอยหลังเพราะอะไร ถ่ายคลิปเอง <laughs> กว่าจะได้ที่เพื่อนๆเอ้ยเนาะไปแล้วไปเจออะไร พอไปปิดไฟที่ล้อมรั้วนะเห็นไหมนั่งอยู่นั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะ กระต่ายเอ้ยอยู่ในสวนเลยเพื่อนๆอยู่ในสวนเจอทุกวันน่ะเห็นไหมวิ่งไปเลย <laughs> เจอทุกวันเพื่อนๆเจอทุกวันเขาจะแอบดีมาก เสร็จแล้วยายเนยก็จะไปเก็บพริกเนาะเก็บพริกอ่อนพริกอ่อนไม่เผ็ดเพื่อนๆยายเนยจะเก็บพริกอ่อนมาแช่แข็งไว้กินนะคะ จะไม่รอให้แก่ถ้าแก่แล้วเผ็ดมาก บางครั้งก็เก็บไม่ทันแก่ก่อนอย่างนี้โอ้โหเผ็ดมากเพื่อนๆเนาะเนี่ยกำลังงามๆกำลังยังไม่เยอะอ่ะเพื่อนๆยังไม่เยอะแต่ว่าลูกอ่อนๆไม่เผ็ดเลยนะไม่เผ็ดเลยนะที่ยายเนยกินทำคลิปเรียวนะไม่เผ็ดเลยนะนั่นแหละประมาณนั้นแหละก็เก็บไว้มาสะสมมาเรื่อยๆพริกที่ออกมาใหม่ๆเขาจะอ่อนๆเขาจะยังไม่มีรสชาติเผ็ดเพื่อนๆเนาะก็กินได้ง่ายเนาะ เห็นไหมลูกสวยๆทั้งนั้นเลย เสร็จแล้วก็ไปเก็บแตงเพื่อนๆหน้าที่หลักก็คือเก็บเข้าสวนเก็บผักนั่นเพื่อนชีวิตต่างแดนเนาะแตงก็มีเยอะพอสมควรเพื่อนๆกินไม่หมดหรอกกินไม่หมดหรอกเรากินผักทุกวันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะกินผักเยอะๆไว้นะคะยายเนยจะบอกนะอันนี้เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ ถ้าไม่อยากแก่กินผักเยอะๆนะเฮ้ยถ้าพูดผิดขอโทษนะเพื่อนๆนะถ้ากินผักเยอะๆเราจะไม่แก่เพื่อนจะยังคงรักษาอยู่ได้เนาะก็ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจขอบคุณค่ะ